Martín Zubimendi เป็นนักฟุตบอลชาวสเปนที่น่าสนใจมากคนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบทบาทกองกลางตัวรับหรือ Defensive Midfielder ของเขา เรื่องราวที่น่าสนใจและรายละเอียดบางส่วนของเขามีดังนี้ ลูกหม้อของเรอัลโซเซียดาด เขาเกิดที่ซานเซบาสเตียนในแคว้นบาส ซึ่งเป็นถิ่นของสโมสรเรอัลโซเซียดาด เข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรตั้งแต่อายุ 12 ปี และไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ ผ่านทีมเยาวชน ทีมเรอัลโซเซียดาดซี เรอัลโซเซียดาดบี จนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2019 เขามีความผูกพันกับสโมสรนี้อย่างลึกซึ้ง และเคยมองว่าเรอัลโซเซียดาดคือสโมสรแห่งชีวิตของเขา ก่อนที่จะย้ายทีมในที่สุด การทำงานร่วมกับชาบี้ อลอนโซ ซูบิเมนดิเคยทำงานอย่างใกล้ชิดกับชาบี้ อลอนโซ ตำนานกองกลางชาวสเปนและอดีตนักเตะของโซเซียดัด เมื่ออลอนโซเป็นโค้ชทีมเรอัลโซเซียดัดบี อลอนโซมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเขา โดยเคยกล่าวถึงซูบิเมนดิว่า เป็นนักเตะที่โค้ชทุกคนต้องการ และเข้าใจว่าการเคลื่อนที่ต่อไปคืออะไรก่อนที่บอลจะมาถึงเขา ฉายาบุสเกตเจนซี สไตล์การเล่นของเขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับเซคิโอ บุสเกตตำนานกองกลางตัวรับของสเปนและบาร์เซโลนา เขาไม่ใช่กองกลางตัวรับที่เน้นการเข้าปะทะอย่างดุดัน แต่ใช้ความชาญฉลาดในการอ่านเกม การยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม ความเยือกเย็น และการจ่ายบอลที่แม่นยำเพื่อคุมจังหวะเกม หรือเมโทรโนม และตัดเกมก่อนที่ภัยจะมาถึง ความเยือกเย็นจากหมากรุก ในวัยเด็ก ซูบิเมนดิไม่ได้สนใจแค่ฟุตบอล แต่ยังเป็นนักกีฬาหมากรุกที่มีฝีมืออีกด้วย เขาเคยคว้าแชมป์การแข่งขันหมากรุกเยาวชนรุ่นอายุต่ำกว่า 12 ปีของจังหวัดกิปุสโกอา ทักษะการเล่นหมากรุก เชื่อกันว่าเป็นที่มาของความเยือกเย็น ความสามารถในการคิดล่วงหน้าหนึ่งก้าวหรือ thinking one step ahead และการควบคุมสถานการณ์ที่เห็นได้ชัดในการเล่นฟุตบอลของเขา ความสำเร็จกับทีมชาติสเปน เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติสเปนชุดที่คว้าเหรียญเงินในการแข่งขันโอลิมปิกที่โตเกียว มีบทบาทสำคัญในการพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโร 2024 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดชิงชนะเลิศที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไป และสามารถเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมให้สเปนได้เปรียบ การย้ายไป arsenal เขาตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป รวมถึงลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริด แต่ในที่สุด เขาก็ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีม arsenal ในปี 2024 โดยมีค่าตัวราว 56 ล้านปอนด์หรือราว 70 ล้านยูโร เขาเปิดเผยว่าการตัดสินใจเลือก arsenal ส่วนหนึ่ง มาจากการได้พูดคุยกับมิเกล อาร์เตตาซึ่งเป็นโค้ชที่เน้นรายละเอียด และสไตล์การเล่นของทีมปืนใหญ่ก็เข้าเขาเป็นอย่างมาก โดยรวมแล้ว ซูบิเมนดิเป็นนักฟุตบอลที่มาพร้อมกับประวัติการพัฒนาที่มั่นคง เป็นผลิตภัณฑ์ของอะคาเดมี่ชั้นนำในสเปน และมีสไตล์การเล่นที่ฉลาดและเยือกเย็น ซึ่งทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณค่า และถูกจับตามองในวงการฟุตบอลยุคปัจจุบัน